เราเอาสีเขียว
โอเคครับ
เฮ้ยไม่ต้อง
วันนี้ต้อนรับเข้าสู่ Battle Royale แบบหมู่ไอที9ครับ
เอานะ
นี่เป็น
เฮ้ย
รางวัลแบบ
ให้กูไปตีด้านซ้าย
เรียกว่า rare item เลยทีเดียว rare ก็เฮียแล้วแม่ง
เอาอย่าง
โอเคครับเราพร้อมแล้ว
พี่ไม่น่าถามเลย
ในนี้มี VF อยู่ข้างใน
เอางี้นะเราต้องไปสีเขียว
แต่จีนะครับ
โอเคอะอะไรมัน10 นัดมันยิงเราไม่หมดหรอก
ตอนนี้มีสีบ้าน
ใครหลุดอะใครหลุดไป
เดเวน
นัดนี่
ครับครับสลิทลีน
วันนั้นอ่ะที่เล่นกิจกรรม
5 คนสุดท้ายจะได้ item นะครับ
มีคนเก็บ snipe อ่ะ snipe อ่ะมีไม่กี่นัดแล้วมีคนใช้มีด
รางวัลคือ
สรุปมีดชนะไม่ใช่มีดอะไม้เป็นดอทผมอ่ะโดนไม้เป็นดอท
แล้วลูกทีมจะเก็บได้
กูไม่เห็นบังเกอร์บัง
เฮ้ยเอาซ้ายนะเอาตัวเอาทีมซ้ายนะเอาตัวเสื้อเรียกนะเสื้อเรียกนะเอาแม่ง
เริ่มนะครับ
เฮ้ยระวัง
สังเกตพวกที่ใส่ชุดก่อนนะครับนั่นคือหัวหน้าทีม
ไอ้หนึ่งจะสัก
มีใครได้ตัวไหนมีใครได้ตัวไหน
พี่หนุ่มเอาตัวนี้เอาตัวนี้เอาตัวนี้ไอ้หลังพี่หนุ่ยระวังมีดระวังมีดระวังมีด
หมวกฟางดิ
ถือ
เอาแม่งดิไอ้เหี้ยเนี่ย
พี่หนุ่ยพี่หนุ่ยพี่หนุ่ย
ไล่วัว
พี่หนุ่มมาช่วยดีพี่หนุ่ม
นี่ไงพี่แมว
ใครมีสไนข้างหลังแบกเลย
กระโดดไปเรื่อยๆกระโดดไปเรื่อยๆวางอย่าต่อยกันเองอย่าต่อยกันเองอย่าต่อยกันเองต่อยต่อยชุดทวารต่อยชุดทวาร
ตายหนึ่ง
โอเคครับตอนนี้กัปตันทีมใกล้ซัดกันแล้ว
ไปไม่ได้
พี่หนุ่มเอาไม่ได้พี่หนุ่มอย่าตายนะพี่หนุ่มห้ามตายนะ
ตายสูงตัดยาวหนี
กัปตันทีมเอาครับ
ตายกูตายกูบอก
ไอ้สแปมโทษสแปมโทษ
ไอ้จันรามได้ตี
คุยอะไรคุยอะไรเฟิร์สไอ้สัตว์ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
กัปตันทีมไล่สัตว์นั่นคือโยชิ
ช่วยด้วยพี่หนุ่มพี่หนุ่ม
สวนมินสวน
ไอ้สัตว์
ตัวตีขวา
เฮ้ยปล่อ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 ยนี่เลย
นี่ผมเปิดไมค์ของทีมแดงกับทีม
ขวยขวยสัตว์
เฮ้ยเรา
ทีมน้ำเงิน
ขวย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 ไอ้สัตว์ตายตายตายเยอะตายเยอะตายเยอะหลบหลบวิ่งหนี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 ไป
อุ้ย
เออสวยยาเก็บยาเก็บ
มึงโดดเข้าไปมึงเก็บอะไรไม่ได้
บอกแล้วเอาให้กู
พี่หนุ่มเต็มเลยพี่หนุ่ม
อย่าฟันกันเองอย่าฟันกันเองดูบ้างด้วย
ไปแล้วอ่ะมึงไม่มาเก็บของมันเองนี่ตีตายสองคนนะ
ไอ้ต่อยต่อยแค่แดงแค่แดง
ตัวมีของเยอะแยะก็จะตายเนี่ย
เฮ้ยทำไมเนี่ยอย่างนั้นวะ
ช่วยเลยไม่ช่วยเลยมี
ชื่ออะไรมีเหลือ
ครับ
มันดีวะไอ้เหี้ย
ทำไมวะ ตายตายตาย
มินมึงอย่า
ตายตายตาย
ชื่อมันนะลอง
ตายตาย
เอาวิลลิปโซ่เอาครับ
เอาให้หมดเอาให้หมด
อัลฟานะ
ปิ้งปิ้ง
อะไรนะ
ปิ้ง
A L P H A แล้วก็
ยังไม่ไป
นี่ตาย
อะไรนะ L A L P
N U T
ถึงใต้
อ๋อวิลลิปโซ่วิลลิปโซ่
แล้วมึงนับดีๆนะนับไม่ถึงห้า
แคปแดงตาย
เกมมี่เกมมี่เกมมี่ฟัน
มันขึ้นแฟนเซ็ต
ไอ้แคปฆ่ากันเองฆ่ากันเองให้หมดฆ่ากันเองหมดฆ่ากันเอง
เหลือมีนเหลือมีน
ช่วยไม่ได้
เหลือมีนน้อย
เพิ่งออก
ฆ่าได้ไหมฆ่าได้ไหม
ฆ่ากันเองฆ่ากันเองฆ่ากัน
เหลือ5 คนเหลือ
ไอ้ที่ไม่อยู่แคนผมไม่อยู่ตีผมมาฆ่า
สี่แล้วสี่แล้ว
ไอ้ได้
เชิญได้ยัง
ไอ้นี่มันตายดิ
ฆ่า
ไม่ต้องไม่ต้อง
ได้
หมดเวลาหมดเวลา
หนึ่งสอง
ใครได้อีก